ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
Okay.
ที่ศูนย์กลางการแสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโอท็อปอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนำคณะกระทรวงแรงงานสัญจรพบประชาชน บูรณาการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้บริการด้านแรงงาน โดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมออกบูธผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ที่ผ่านการฝึกอบรม พร้อมมอบใบอนุญาต ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน มอบหนังสือรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน มอบวุฒิบัตรแก่ผู้ผ่านการอบรม สร้างทักษะแรงงานวิชาชีพไทย ลาว พม่า มอบอุปกรณ์ให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม เตรียมความพร้อมก่อนสู่ตลาดแรงงาน กิจกรรมเพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้ มอบเกียรติบัตรสถานประกอบกิจการที่ช่วยฝึกอบรมฝีมือแรงงานให้แก่ลูกจ้าง ส่งเสริมให้แรงงานมีทักษะเพิ่มขึ้นแต่มาตรฐานฝีมือแรงงานครับ